ตอนที่ ยี่สิบหก สายลับจากเมืองหลวง ท่านฮารุมีแขกไม่ได้รับเชิญมาทางหมู่บ้านของเราแล้วครับ ฉันอยากได้จำนวนเท่าไหร่และรายละเอียดด้วย จำนวนสามคน ขุนนางหนึ่งคนพร้อมกับองครักษ์ทั้งสอง อาวุธเขาซ่อนไว้ภายในเสื้อคลุมครับ
ยังไงฉันก็ไม่เชื่อว่าคนเหล่านี้จะมาเยี่ยมชมหมู่บ้านของเราน่ะ เป็นไปไม่ได้ แสดงว่าพวกเขาต้องการมาสืบอะไรบางอย่าง หรืออาจจะมาข่มขู่เราก็ได้
บุคคลที่เดินทางมาถึงลอร์ดเอ็ดมันเป็นหนึ่งในขุนนางทรงอิทธิพลในเมืองหลวง เป้าหมายตรวจสอบหมู่บ้านและค้นหาเกี่ยวกับระบบแต้มภายในเมือง ระดับภัยคุกคาม สูง พวกเขามาเร็วกว่าที่ฉันคิดเอาไว้ เมืองหลวงเริ่มเคลื่อนไหวแล้ว
ถ้าแบบนี้พวกเราจะต้อนรับเขายังไงดี จัดการเลยไหม
ในเมื่อพวกเขามา งั้นก็เล่นตามเกมไปก่อนละกัน ฉันอยากเห็นไพ่ในมือ ยินดีต้อนรับสู่หมู่บ้านของผมนะครับ ท่านลอร์ดเอ็ดมัน ข้ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ท่านเจ้าเมือง เด็กหนุ่มไฟแรงอย่างเจ้าเนี่ยข้าชอบเหลือเกิน ท่านมาด้วยธุระอะไรเหรอครับ ข้าเพียงสนใจการพัฒนาอันรวดเร็วของหมู่บ้านของเจ้าเพียงเท่านั้น แต่ท่านลอร์ดคงไม่เดินทางมาไกลเพียงเพื่อสังเกตการณ์ผมเข้าใจถูกใช่ไหมครับ ฉลาดดีนี่ ข้าชอบคนที่เข้าใจเกมที่ตัวเองกำลังเล่นอยู่ แล้วเกมของท่านต้องการอะไรจากผมเหรอครับ บางทีมันอาจจะไม่ใช่เรื่องสิ่งที่ข้าต้องการ แต่เป็นสิ่งที่เจ้าควรระวังมากกว่า